สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์ค่ะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ถึง15กุมภาพันธ์2565นะคะเราจะเริ่มต้นที่เรื่องของงานกันก่อนนะคะอาจารย์มองจากภาพเนี่ย เหมือนไพ่จะสื่อว่าท่านกำลังเครียดเพราะท่านไปเชื่อความ คิดเห็นการ ใครก็ตามที่เหมือนกับพยายามที่จะเข้ามาวุ่นวายในเรื่องงานของท่านแล้วท่านก็แคร์คนอื่นเหมือนกับ ฟังคนอื่นมากเกินไปจะทำให้ท่านเครียดเปล่าๆนะไพ่จะบอกว่าท่านมีความคิดอะไรนะคะอยากเติมสีสันอะไรระบายสีอะไร ในแง่ของไอเดียในเรื่องของงานเนี่ยไพ่น่าจะบอกว่าให้ท่านทำไปเลยนะไม่ต้องฟังมากหรือฟังก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยไม่ต้องเอามาใส่ใจนะอะไรประมาณนี้ให้ท่านแสดงศักยภาพของท่านได้เต็มที่นะคะในเรื่องงานแล้วท่านจะประสบความสำเร็จด้วยสติปัญญาความคิดความสามารถของท่านนั่นแหละนะคะใครพูดอะไรก็มันก็เป็นแค่เรื่องที่เข้ามาทำให้ท่านวุ่นวายใจอาจารย์มองประมาณนั้นนะคะในเรื่องของงานท่านวุ่นวายใจอยู่นะคะแต่มันก็มีโอกาสก้าวข้ามปัญหาที่เป็นอยู่ด้วยตัวของท่านเองนั่นแหละ ไพ่บอกประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ การเงินนะคะถ้าการเงินอาจจะเครียดในเรื่องของ รายจ่ายค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันช่วงนี้อาจจะเหมือนมีเกณฑ์ช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องอะไรเหมือนท่านจริงๆอาจารย์มองปักเนี้ยชาวราศีกุมท่านเหมือน อุทิศตนเพื่อคนอื่นยังไงไม่รู้ว่าไม่ค่อยห่วงตัวเองสักเท่าไหร่เลย นะคะอย่างเรื่องการเงินท่านมีความสามารถในการหานะอาจารย์มองมีความสามารถในการหาท่านก็ควรที่ต้องแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องเงินเพื่อตัวเองว่ามากมากขึ้นกว่านี้ไม่ใช่มีก็เหมือนช่วยคนอื่นใจบุญเกินอะไรอย่างเงี้ยคือใจบุญมันดีแต่ก็อย่า ถึงขั้นแบบทำให้ตัวเองเครียดและเดือดร้อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งรายรับรายจ่ายให้มันแบบสมดุลหน่อยนะคะการช่วยอะไรก็ตามเนี่ยการช่วยเราก็ช่วยแหละค่ะแต่มันจะต้องแบ่งสรรปันส่วนที่ให้กับตัวเองคือคนเราถ้ารักตัวเองนะ ถ้าเราเข้มแข็งแล้วอ่ะนั่นแหละมันจะดีมากที่สุดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังไม่ได้เข้มแข็ง 100% เราก็ต้องรู้จักที่จะต้องประมาณตัวเองด้วยอาจารย์มองในไพ่ประมาณนั้นแล้วท่านจะก้าวข้ามปัญหาในเรื่องของรายรับรายจ่ายท่านจะบริหารไปในทางที่ถูกต้องในเมื่อท่านมาคนเรารักตัวเองก่อนตัวเองเข้มแข็งก่อนถึงจะไปช่วยคนอื่นได้เต็มที่นั่นเองในเรื่องของเงินก็จะแปลอย่างนี้ด้วยนะคะแต่แน่นอนล่ะไม่ได้แปลว่าท่านจะมาช็อตในเรื่องของการเงินมันแค่ท่านอุทิศ <laughs> ช่วยคนอื่นมากไปในปักนี้นะคะ ในเรื่องของความรักค่ะถ้ามีอะไรที่บาดหมางกันอยู่ในเรื่องของคำพูด ขิงก็ราขาก็แรงอยู่ก็แล้วแต่แล้วก็มานั่งเครียดมานั่งคิดมากกันอยู่เนี่ยในที่สุดแล้วเมื่อนิ่งๆไปสักพักอาจารย์มองคืออย่าไปตื้อในช่วงที่การปะทะอะไรอย่างนี้อย่าไปตื้อนะครับเว้นระยะนิดหนึ่งนะเมื่อมันคลี่คลายมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเองเดี๋ยวก็จะกลับมาพูดคุยกันมาเริ่มต้นกันใหม่มาคิดมาตกผลึกของความคิดว่านะไอ้ที่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่จุดไหนอะไรประมาณนี้อาจารย์มองนะในเรื่องของความรักใครที่มีประเด็นอยู่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันแต่แค่มีปัญหาความน้อยอกน้อยใจความไม่เข้าใจในแง่ของการ แสดงคำพูดหรือวิวาทะกันนี่แหละที่เป็นประเด็นนะคะแต่ก็จะมีการที่เลขคู่มิตร4224เนี่ยก็จะปรับความเข้าใจกันได้อาจารย์มองประมาณนั้นนะเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมในเรื่องของความรักนะคะ โอเคค่ะดูพลังงานเลขโชคลาภของชาวราศีกุมตำแหน่งขุมทรัพย์ท่านได้เลข502 1742ค่ะนี่คือพลังงานเลขโชคลาภของปักนี้ค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ